ในชีวิตฉันชอบจำแต่คนดีๆชีวิตฉันไม่มีพื้นที่
เป็นไงบ้าง
จดจำคนใจร้าย
คุณจำคนผิดแล้วค่ะ
จำไม่ได้จริงๆก็ไม่รู้เลยว่าใคร ที่โทรมามีเรื่องอะไร เป็นอะไรมาคิดถึงฉัน เราเคยรักกันเหรอ รักแล้วเพราะใครถึงเลิกกัน ถามเฉยๆเพื่อ